สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมห่างหายกันไม่นานนะครับวันนี้นะครับผมมีเข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น fortuner นะครับรถ พี พี วี Auto โฟร์ นะครับใครกำลังตามหานะครับโฉมตัวแรกคุณผู้ชมปีศูนย์ห้านะครับสภาพสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับผมแม็กเดิมๆนะครับแถบนี้สีเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่ครับ มาดูรอบตัวรถกันคุณผู้ชม นี่ครับเดี๋ยววันนี้ให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะครับผม นี่ครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับได้เป็นตัวท็อปนะครับ มีเซ็นเซอร์ parking ยางอะไหล่นะครับผมนี่ครับผม รถสภาพสวยนะครับเดี๋ยวมาให้ดูภายในกันหน่อยคุณผู้ชมนะครับ ภายในสวยสุดคุณผู้ชม น็อตหน้าหลังไม่ขยับนะครับ นี่ครับแผงประตูสวยงามนะครับคุณผู้ชมกระจกไฟฟ้าออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคุณผู้ชมเบาะนะครับผมไม่มีขาดนะคุณผู้ชมนะครับพวงมาลัย multifunction กุญแจเนี่ยปรับเป็นรุ่นแบบว่าเป็นโฉมใหม่นะคุณผู้ชมรีโมทนะ นะครับมีชิปมาให้ด้วยตรงนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น โลนะครับเกียร์โฟร์นะครับเกียร์นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับโฟร์อะไรใช้งานได้ปกตินะครับผมเข้าง่ายนะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอนตามเพดานสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับดูด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับแล้วแถบนี้เดี๋ยวเปิดก่อนคุณผู้ชม นะครับรถบอกเลยว่าโคตรสวยคุณผู้ชม นะครับ นี่ครับพวกตามแผงประตูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอล้างเสร็จก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาพาลองโฟนะนะครับ ให้ดูคร่าวๆกันก่อนคุณผู้ชมนะครับผม นะครับ โอ้โห นี่ครับผมมีเรียกกันสามคันแล้วนะครับออโต้โฟปีศูนย์ห้านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่สามคันนะครับถ้านับคันนี้ด้วยนะคุณผู้ชม น็อตไม่ขยับนะคุณผู้ชมคันเดิมนะครับ สภาพสวยจริงครับ นี่ครับผม สภาพสวยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยเบาะเนี่ยพับเก็บได้นะคุณผู้ชม นี่ครับตามเพดานนะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับเบาะไม่มีการขาดนะครับผมสภาพสวย นะครับ ครับพวกแมลงอะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันหน่อยคุณผู้ชม นะครับ บอกเลยว่าเครื่องโอ้โหสุดจริงๆคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมเราไม่ขยับนะครับ ครับผม ตรงนี้นะครับคานเดิมสวยนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ นี่คุณผู้ชมประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคัน fortuner นะครับในส่วนของตัว ปี ศูนย์ห้า Auto โฟร์ นะครับผม สามจุดศูนย์ V นะครับ เดี๋ยวมาเข้าโฟร์หน่อยคุณผู้ชมนะครับ มาลองกันหน่อย นะครับ กดเข้าไปดันเข้าไป นะครับผมตอนนี้นะครับ ไฟโชว์แล้วคุณผู้ชม นะครับผมเวลาเราจะออกเนี่ยเราก็ดันออกมานะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดขับสองธรรมดานะครับผม การขับขี่ใช้งานในปกตินะครับ พวกเทปเนี่ยมีมาให้นะคุณผู้ชม นะ จะปักตรงไหนล่ะ นะครับ นี่คุณผู้ชมฟังเสียง นี่ครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วศูนย์จำหน่ายน้ำสาหร่ายแดงที่
นะครับ ตามคอนโซลสวยคุณผู้ชม พวก book service อะไรมีมาให้ครบนะเล่มชุดโอนอะไรต่างๆ ผมมีมาให้คุณผู้ชมนะครับ เบาะสวยคุณผู้ชมไม่มีขาดนะ เบาะหนังแท้นะครับผมดูด้านหลังนี่ครับคุณผู้ชมสวยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์ปรับเปลี่ยนไฟฟ้าเซ็นเซอร์ parking นะครับผม ทุกอย่างนะครับ ขับเคลื่อนปกติเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเอารถไปทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไม่ลงคลิปมาสี่วันแล้วคุณผู้ชมนะครับ ก็ลงนะครับผม ให้ดูกันก่อนนะครับคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกสองคันนะคุณผู้ชมรอวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ ราคานะครับ ผมคันนี้นะครับ ขอตั้งไว้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ทั้งสามคันนะครับ ใครที่ติดตามผมแล้วนะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครสนใจโทรสอบถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ ติดตามมาตลอดนะครับผม นะครับสุขสันต์วันสงกรานต์คุณผู้ชมวันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ